ขบวนดีเซลรางนะครับ ด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ กำลังผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับ วันนี้มาสามคันนะครับพ่วงกัน มาแบบด่วนเลยครับ โอ้โห สุดยอดมากๆ